ซึ่งวิบากกรรมจากการที่นอกใจภรรยาของตัวเอง หรือวิบากกรรมจากการที่ไปแย่งภรรยาของผู้อื่น การประพฤติผิดในกามนี้มีทั้งกรรมหนักและก็กรรมเบาด้วย คลิปนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันข้อคิดข้อธรรมในเรื่องวิบากกรรมของคนที่นอกใจภรรยา หรือไปแย่งภรรยาของคนอื่น ซึ่งหลายๆท่านเองนะครับ ที่เป็นสามีก็อาจจะเกิดการนอกใจภรรยาของตัวเอง หรือบางคนนั้นก็อาจจะไปชอบภรรยาของคนอื่น ก็ได้กระทำในเรื่องของการประพฤติผิดในกาม ก็ทำให้ภรรยาหรือคนรักเกิดความเสียอกเสียใจ เป็นทุกข์ บางท่านนั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับ หลายๆท่านเองณปัจจุบันนี้นะครับ ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้เยอะมาก เพราะในปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามีที่นอกใจหรือสามีที่ไปแย่งภรรยาของคนอื่น ผู้ที่เป็นภรรยานั้นก็แน่นอนว่าจะต้องรู้สึกเสียอกเสียใจเป็นธรรมดา เพราะคาดหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับสามีจนแก่จนเฒ่า แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เราต้องใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป แต่เพราะการไม่ได้พินิจพิจารณาของหลายๆท่านเองนะครับ เมื่อได้สามีแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นว่าสามีจะต้องรักเราคนเดียว จะต้องอยู่กับเราคนเดียว สุดท้ายเมื่อเขานอกใจ ไปมีคนอื่น ไปชอบผู้หญิงอื่น หรือบางทีผู้หญิงคนนั้นก็อาจจะมีสามีแล้ว ก็ทำให้ผู้ที่เป็นภรรยานั้นเกิดความเสียอกเสียใจ เกิดความทุกข์เป็นอย่างมาก และยิ่งในปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีสิ่งล่อตาล่อใจ ทำให้คุณผู้ชายหลายๆท่านเอง เกิดการนอกใจภรรยา ไม่ว่าจะเป็นเจอคนสวยกว่า เจอคนดีกว่า ไปเจอคนร่ำรวยกว่า หรืออาจจะไปเจอผู้หญิงที่เอาอกเอาใจเก่ง เป็นผู้หญิงที่หุ่นดี ตรงสเปค ซึ่งก็แตกต่างจากภรรยาของตัวเอง เมื่อเห็นผู้หญิงที่ชอบ เห็นความสวยของเขา เห็นความน่ารัก การเอาอกเอาใจ หรือการดูแลอย่างดี ก็อาจจะเกิดการหลงไหลติดอกติดใจอยู่ในรูป รูปสวยๆ บางคนก็เสียงเพราะๆ เอาอกเอาใจเก่ง พูดให้กำลังใจเก่ง คอยเทคแคร์คอยดูแล หรือบางคนเองก็อาจจะมีกลิ่นตัวที่หอม ชอบใส่น้ำหอม ทำให้ผู้ที่เป็นผู้ชายนั้นเกิดความชอบ เกิดความหลงไหลในกลิ่นตัวของผู้หญิง ก็ติดอกติดใจไปกำหนัดอยู่ในรูป หรือบางทีก็อาจจะไปเจอผู้หญิงที่ทำอาหารอร่อย ทำอาหารเก่ง ก็ติดใจในรสชาติ ภรรยาที่บ้านทำอาหารไม่อร่อยไม่เก่ง พอไปเจอคนที่ทำอาหารเก่ง ก็หลงรักหัวปักหัวปำ ก็เกิดการนอกใจภรรยา หรือแม้แต่เป็นภรรยาของคนอื่น ถ้ามาพูดดีด้วย มาเอาอกเอาใจ หรือเป็นคนสวย เป็นคนน่ารัก ก็เกิดความหลงไหล เกิดความชอบได้ แล้วก็มีความคิดที่อยากจะได้ภรรยาของผู้อื่น อยากจะไปแย่งของเขามา ทั้งที่ตัวเองก็อาจจะมีภรรยาอยู่แล้ว ซึ่งเรื่องวุ่นวายแบบนี้ก็มีอยู่ในโลกณปัจจุบันนี้ หรือบางท่านเองก็อาจจะหลงไหล อาจจะชอบอยู่กับการที่ได้สัมผัสผู้หญิง อาจจะได้อยู่ใกล้ ได้ยืนใกล้ ได้จับมือ พอเกิดการสัมผัสก็เกิดความชอบ เกิดความติดอกติดใจในการได้สัมผัส รู้สึกอบอุ่น รู้สึกดีที่ได้อยู่ใกล้ ก็เกิดการนอกใจภรรยาได้เช่นเดียวกัน ซึ่งหลักๆที่ทำให้คุณผู้ชายทั้งหลาย เกิดการนอกใจภรรยา หรือไปแย่งภรรยาของผู้อื่น มันเกิดจากการที่มีความกำหนัดหรือมีความพอใจอยู่ในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส และโผฏฐัพพะหรือสัมผัสทางกายนั่นเอง เป็นคนที่มีความกำหนัดอยู่ในสิ่งเหล่านั้น หรือพูดง่ายๆก็คือติดอยู่ในกามนั่นเอง บางทีผู้หญิงเองอาจจะเป็นคนร่ำรวยมีเงินทอง ก็อาจจะไปติดอยู่ในรูปในทรัพย์สมบัติของเขา ยิ่งถ้าเป็นคนสวยคนหุ่นดี ตรงสเปคก็ยิ่งจะหลงไหล ยอมที่จะไปแย่งของคนอื่น หรือยอมที่จะนอกใจภรรยาตัวเอง เพื่อให้ได้รูปเหล่านั้นมา ได้สิ่งของเหล่านั้นมา แม้จะต้องทะเลาะกับภรรยาของตัวเองก็ยอม แม้จะต้องเลิกก็ยอม ซึ่งหลายๆท่านเองนั้นก็มีการกระทำแบบนี้ โดยไม่คิดถึงว่าจะมีผลวิบากกรรมที่ตามมา ซึ่งวิบากกรรมจากการที่นอกใจภรรยาของตัวเอง หรือวิบากกรรมจากการที่ไปแย่งภรรยาของผู้อื่น การประพฤติผิดในกามนี้มีทั้งกรรมหนักและก็กรรมเบาด้วย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าวิบากกรรมอย่างเบาจากการประพฤตินอกใจ จากการนอกใจคู่รักของตัวเอง นอกใจภรรยา หรือไปแย่งภรรยาของคนอื่น จะเป็นไปเพื่อก่อเวรด้วยศัตรู อันนี้คือวิบากกรรมอย่างเบา จะทำให้เกิดศัตรูมาก สร้างศัตรูให้กับตัวเอง อย่างเช่นศัตรูไม่ใช่คนอื่นคนไกล ก็เป็นภรรยาของเรานี่แหละ เราเคยอยู่กับเขา วันหนึ่งเรานอกใจเขา จากคนรักก็จะกลายเป็นศัตรูกัน หรือถ้าเราเองไปแย่งภรรยาของคนอื่นเขา สามีของเขานั่นแหละจะเป็นศัตรูกับเรา หรือญาติพี่น้องของเขานั่นแหละจะมาเป็นศัตรูกับเรา อันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็น และบางท่านเองนั้นอาจจะไม่ต้องรอชาติหน้า บางคนไปแย่งภรรยาของคนอื่น ประพฤติผิดในกามแล้ว ก็อาจจะถูกทำร้าย ถูกฆ่า หรือถูกประจาน ทำให้เสียชื่อเสียง เสียการเสียงาน ทำให้ตัวเองนั้นตกต่ำ มีชีวิตที่ดิ่งลงไปในทางที่ไม่ดี นำพาให้ชีวิตที่เคยดี มีทรัพย์สมบัติ มีเงินมีทอง แต่ต้องมาเสียชื่อเสียง เสียทรัพย์สมบัติ เสียญาติพี่น้อง เสียภรรยา หรือเสียเพื่อน เสียคนที่รัก เสียหน้าเสียตา ก็เพราะนอกใจภรรยา หรือไปแย่งภรรยาของคนอื่น หลายๆท่านเองก็ได้รับวิบากกรรมทันควัน แต่บางท่านเองที่นอกใจภรรยา หรือไปแย่งภรรยาของคนอื่น ณ ปัจจุบันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้รับวิบากกรรมณ ปัจจุบัน ชีวิตก็ยังดี ชีวิตยังเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย การงานยังดีอยู่ การใช้ชีวิตทุกอย่างปกติดีอยู่ ก็อย่าประมาท เพราะวิบากกรรมนั้นถ้ามันไม่ส่งผลณปัจจุบัน มันจะรอส่งผลในเวลาต่อมา และถ้ามันไม่ส่งผลในเวลาต่อมา มันยังรอส่งผลในเวลาต่อมาอีกด้วย เรียกว่าชาติหน้าก็ได้ หรือข้ามภพข้ามชาติก็ได้ ฉะนั้นอย่าประมาทว่าตอนนี้เรานอกใจภรรยา หรือไปแย่งภรรยาของคนอื่นแล้ว ชีวิตณตอนนี้ก็ยังดี การงานก็ยังดี อย่าประมาทไปนะครับ เพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่กรรมส่งผล สิ่งที่เราคิดว่าดี สิ่งที่เราคิดว่ามันไม่มีวิบาก มันอาจจะถึงเวลาส่งผลในวันใดวันหนึ่งก็ได้ เพราะว่าในเรื่องของวิบากกรรมนั้น หากเราสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างไร เราก็จะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้น อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อถึงเวลาที่มันส่งผล แต่บางท่านเองก็อาจจะใช้ชีวิตสนุกเกินไป จนไม่เชื่อในเรื่องของการทำดีทำชั่วว่ามีผล จึงได้กระทำนอกใจภรรยาหรือแย่งภรรยาของผู้อื่น เปลี่ยนคนนี้ไปคบคนนู้น นอกใจคนนี้ไปคบคนนั้น ทำอย่างนี้เรื่อยไป เพราะไม่เชื่อในเรื่องของผลกรรม คิดว่าการกระทำแบบนี้ไม่มีผลกรรม หรือคิดว่ากรรมนั้นมันไม่มีอยู่จริง ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วการที่เราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์นี้ อันนี้คือก้อนกรรม ที่เราสร้างเหตุปัจจัยให้มาเกิดเป็นแบบนี้ ให้มาได้แบบนี้ ซึ่งกายนี้แหละคือกรรมเก่า กรรมที่เราสร้างเหตุปัจจัยเอาไว้แล้ว ปัจจุบันจึงได้มายึดมาครอบครองกายนี้ และการที่เรานอกใจภรรยา หรือการที่เราไปแย่งภรรยาของคนอื่น การคิดการพูดและการกระทำแบบนี้ เป็นการสร้างกรรมใหม่ ฉะนั้นการที่เราจะได้อัตภาพต่อไป แน่นอนมันย่อมเกิดขึ้น แต่ทีนี้การกระทำแบบนี้มันเป็นอนุสัย คือเป็นความเคยชินที่เป็นฝั่งไม่ดี เราสะสมไปเรื่อยๆ สะสมอยู่ทุกวัน เราทำแล้วเราทำอีก จนติดเป็นอนุสัย เป็นความเคยชิน เคยชินที่จะนอกใจภรรยา เคยชินที่จะไปแย่งคนรักของคนอื่น การกระทำแบบนี้บางท่านเอง อาจจะมีความสุขแป๊บเดียว อาจจะมีความสุขไม่กี่วัน อาจจะมีความสุขไม่กี่เดือน อาจจะมีความสุขไม่กี่ปี ชีวิตหลังจากที่วิบากกรรมส่งผลก็เปลี่ยนไป ช่วงแรกๆก็มีชีวิตที่ดี แต่พอวิบากกรรมส่งผล ชีวิตที่เคยดีทุกสิ่งทุกอย่างก็พังลง ดิ่งลงไปในทางที่ตกต่ำ จนบางท่านนั้นก็ไม่มีจุดหมายปลายทางในการเดิน สเปะสปะ เพราะว่าคนที่ไปคบหา หรือคนที่ไปแย่งมา เขาก็เปลี่ยนใจ เขาก็เปลี่ยนแปลงไป ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนอย่างที่คบกันใหม่ๆ อย่างที่คุยกันไว้ ภรรยาก็เลิกไปแล้ว นอกใจเขาไปแล้ว คนที่ไปแย่งมาเขาก็เปลี่ยนใจไปแล้ว ตัวเองก็ไปไม่ถูก ชีวิตก็ดิ่งลงเหว ชีวิตก็ตกต่ำ จะหาใครพึ่งพาก็ไม่ได้ เพราะไม่มีใครคบหา ไม่มีใครไว้ใจ คนที่ประพฤติผิดในกาม ถ้าเป็นคนที่นอกใจภรรยา หรือไปแย่งภรรยาของคนอื่น แน่นอนว่าวิบากกรรมนี้ ถ้าหากเรารู้เราเองก็ไม่ไว้ใจ การติดต่องานหรือการทำธุรกิจต่างๆก็จะไม่น่าเชื่อถือ ดังนั้นเมื่อในช่วงที่วิบากกรรมส่งผล แม้แต่การพูดหรือการกระทำออกไปก็จะไม่มีใครเชื่อถือ วันนั้นแหละชีวิตของเราที่นอกใจภรรยาหรือไปแย่งภรรยาของคนอื่น จะทำให้การใช้ชีวิตของเรานั้นลำบาก ฉะนั้นหลายๆท่านเองหากผิดพลาดไปแล้วถ้าละเลิกได้ก็ละเลิกเสีย หรือท่านใดที่ผ่านมาแล้วช่วงนี้ชีวิตได้รับวิบากกรรมก็อย่าไปคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว เราผิดพลาดไปแล้วเราเคยนอกใจภรรยาไปแล้วเราเคยไปแย่งภรรยาของคนอื่นแล้ว ก็ให้มันเป็นอดีตไปเห็นโทษโดยความเป็นโทษก็ทำคืนตามธรรมคือกลับตัวกลับใจมาอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็สำรวมระวังต่อไป อย่าไปนอกใจใครอีกอย่าไปแย่งคนรักของคนอื่นอีก ให้อยู่ในศีลในธรรม ถึงแม้ว่าชีวิตของเราอาจจะยังไม่ดียังตกต่ำอยู่ ก็อย่าไปท้อมันสร้างคุณงามความดีทำกายทำวาจาทำใจให้สะอาดในโลกนี้ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดเมื่อเราทำผิดพลาดไปแล้วก็จงรู้จักเห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วก็กลับตัวกลับใจสำรวมระวังต่อไปอันนี้จะเป็นความเจริญของเราเอง ก็กลับตัวกลับใจละเลิกเสีย ส่วนท่านใดที่คิดอยากจะทำอยากจะนอกใจภรรยาหรืออยากจะไปแย่งภรรยาคนอื่นเพราะเห็นรูปสวยๆเห็นความน่ารักเห็นหุ่นดีเขาพูดด้วยเขาเล่นด้วยเขาเอาอกเอาใจก็อย่าไปหลงไหลก็อย่าไปกำหนัดเพราะนั่นคือหนทางที่จะนำพาให้เรานั้นมีความทุกข์ได้ในวันข้างหน้าเพราะถึงแม้ว่าเราจะไปคบหาได้มาครอบครองได้มาอยู่ด้วยได้มาอยู่ใกล้ได้มานอนกอด วันหนึ่งความสุขเหล่านี้ที่มันเกิดจากกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสทางกายมันจะนำไปสู่ความทุกข์ เพราะสิ่งที่เราได้มาทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันจะมีการเสื่อม ถ้าเป็นคนวันหนึ่งก็ต้องแก่ ก็ต้องเจ็บป่วยและก็ต้องตายจากกันไป วันนั้นแหละจะเป็นวันทุกข์ของเราหรืออาจจะไม่ต้องรอแก่ไม่ต้องรอเจ็บป่วยคบหากันได้ไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็นอกใจเราหรืออาจจะเปลี่ยนใจจากเราไปไปคบหาคนอื่นต่อเราเองก็จะกลับมาเป็นทุกข์นอกใจภรรยาภรรยาก็เป็นทุกข์คนที่มาคบหาก็มาคบหาได้ไม่นานก็เปลี่ยนไปก็ยิ่งเป็นทุกข์ ซึ่งหลายๆท่านเองก็กำลังเจอวิบากกรรมนี้อยู่ ก็กลับตัวกลับใจเห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วก็ทำคืนตามธรรมสำรวมระวังต่อไป เพราะถ้าไม่เห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วทำคืนตามธรรมสำรวมระวังต่อไป วิบากกรรมอย่างหนักพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการประพฤติผิดในกามนี้การนอกใจภรรยาหรือการไปแย่งภรรยาของคนอื่นนี้วิบากกรรมอย่างหนักก็คือ จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่อาจจะผิดพลาดกับชีวิตไปแล้วก็จงกลับตัวกลับใจเริ่มต้นใหม่สำรวมระวัง ส่วนถ้าเป็นภรรยาที่ถูกสามีนอกใจ เราเองก็ต้องกลับมาสำรวมระวังที่ตัวเราเองเพราะถ้าเราไปคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีอันนี้ก็จะเป็นโทษของเราเป็นกรรมของเรา เราสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างใด เราเองก็จะเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดการพูดและการกระทำ เขาสร้างกรรมเขาก็จะได้รับส่วนเราเองถ้าเราเป็นผู้ที่รู้จักการให้อภัยมีเมตตามีความกรุณามีมุทิตา และมีอุเบกขาเราเองก็จะไม่ต้องรับผลแห่งกรรมที่เราคิดพูดทำไปในทางที่ไม่ดี ดังนั้นถ้าเกิดความคิดที่ไม่ดีก็รีบละเสีย รู้จักการปล่อยวางรู้จักอยู่อุเบกขาพินิจพิจารณาในเรื่องของกรรม ว่าเขาสร้างกรรมไม่ดีวันหนึ่งเขาก็จะได้รับผลแห่งวิบากนั่นเอง กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุครับ